สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนนิวคาสเซิลเตรียมขายแอนโทนีกอร์ดอนให้กับลิเวอร์พูลแล้วนะครับเพื่อนำเงินค่าตัวที่ได้มานั้นไปซื้อโมฮัมเหม็ดคูดุสเข้าสู่ทีมมีรายงานอัปเดตข่าวด่วนล่าสุดแบบสดๆร้อนๆในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาหลังมีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับดีลการย้ายทีมของแอนโทนีกอร์ดอนหลังจากที่ในตอนนี้มีข่าวลือหนาหูออกมาว่าสโมสรนิวคาสเซิลนั่นดูเหมือนว่ากำลังทำใจได้แล้วว่าทีมของพวกเขานั้นกำลังมีโอกาสที่จะเสียแอนโทนีกอร์ดอนนักเตะที่พวกเขาหวงแหนเป็นอย่างมากออกจากทีมไปให้กับลิเวอร์พูลหลังจากที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าแอนโทนีกอร์ดอนและทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังกดดันอย่างหนักเพื่อให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดตัดสินใจและยอมปล่อยตัวปีกชาวอังกฤษรายนี้ออกจากทีมโดยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามนะครับจากการรายงานของ The i News สื่อวงในของสโมสรนิวคาสเซิลก็ออกมาตีข่าวว่าณตอนนี้นิวคาสเซิลนั้นได้กลับมาให้ความสนใจในตัวของโมฮัมเหม็ดคูดุสอีกครั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเหตุผลที่นิวคาสเซิลเตรียมที่จะเสริมทัพผู้เล่นใหม่ในเวลานี้อาจมองได้ว่าเป็นการเสริมทัพที่ช้าจนเกินไปเหตุผลก็น่าจะมาจากการที่แอนโทนีกอร์ดอนนั้นอาจจะกำลังเตรียมที่จะย้ายออกจากทีมไปในเร็วๆนี้นั่นเองและโมฮัมเหม็ดคูดุสก็คือตัวเลือกที่นิวคาสเซิลเล็งเอาไว้สำหรับการเข้ามาแทนที่ของแอนโทนีกอร์ดอนนั่นเองนะครับโดยสื่อรายนี้ยังรายงานต่อไปว่านิวคาสเซิลอาจกำลังเตรียมที่จะตัดสินใจขายแอนโทนีกอร์ดอนให้กับลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้และคาดกันว่าค่าตัวที่นิวคาสเซิลมองเอาไว้นั้นน่าจะไม่ต่ำกว่า หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียวโดยทางนิวคาสเซิลตั้งความหวังเอาไว้ว่าค่าตัวที่ได้จากการขายแอนโทนีกอร์ดอนออกจากทีมไปนั้นน่าจะทำให้ทีมของพวกเขานั้นมีเงินมากเพียงพอที่จะนำไปซื้อตัวโมฮัมเหม็ดคูดุสมาจากเวสต์แฮมหลังจากที่เป็นที่รู้กันดีว่าค่าตัวของโมฮัมเหม็ดคูดุสที่ทางเวสต์แฮมตั้งราคาขายเอาไว้นั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ล้านปอนด์แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วแล้วก็ ถือได้ว่าข่าวที่มาจากสายข่าววงในของนิวคาสเซิลนั่นมีความสมเหตุสมผลอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนั่นก็เพราะว่าลิเวอร์พูลแสดงความชัดเจนมาตลอดว่าอยากจะได้ตัวแอนโทนีกอร์ดอนเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากในขณะที่ทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองก็มองว่าโมฮัมเหม็ดคูดุสนั้นอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่จะเข้ามาแทนที่ของแอนโทนีกอร์ดอนดังนั้นเดี๋ยวนี้อาจจะ win-win ทั้งสองฝ่ายและลิเวอร์พูลอาจจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้นะครับ ด่วนฟาบริซิโอ โรมาโนต้องมาแวะหงแดงเล็งคว้ามิดฟิลด์เบอร์หกเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้แฟนบอลลิเวอร์พูลเฮกันยกใหญ่นะครับเมื่อช่วงเช้าหลังเดวิดออสตินจากเดอะแอตแลนติกรายงานมาว่าทีมรักกำลังตามจีบมิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่นอกพรีเมียร์ลีกแต่ข่าวดียังไม่จบแค่นั้นฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังก็ออกมาเสริมทัพว่าหงแดงอาจจะไม่ได้เล็งแค่มิดฟิลด์ด้วยนะ โรมาโนบอกในรายการเพลย์บ็อกว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหามิดฟิลด์คนใหม่จริงแต่พวกเขาอาจจะยังไม่หยุดแค่นั้นอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในตำแหน่งอื่นด้วย โรมาโนยังบอกอีกว่าลิเวอร์พูลอาจจะเซ็นสัญญากับผู้เล่นอย่างน้อยสองคนในตลาดการซื้อขายนักเตะครั้งนี้งานนี้แฟนบอลหงแดงเตรียมเฮกันได้เลย ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังทางด้านตลาดการซื้อขายนักเตะก็ออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับหรือเบอร์หกเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้เดวิดออสตินจากเดอะแอตแลนติกก็ได้รายงานข่าวนี้ไปก่อนหน้านั้นแล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโนเจ้าของวลีเด็ด Here we go ที่มักจะใช้เมื่อการซื้อขายนักเตะใกล้เสร็จสิ้นกล่าวว่าการคว้าตัวมิดฟิลด์เบอร์หกถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้และพวกเขาก็ยังอาจจะเสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆเพิ่มเติมอีกด้วย การเสริมทัพในตำแหน่งเบอร์หกถือเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับลิเวอร์พูลแต่ตำแหน่งอื่นๆก็สำคัญเช่นกันผมคิดว่าพวกเขาจะเซ็นสัญญากับผู้เล่นอย่างน้อยหนึ่งคนเป็นอย่างน้อยในฤดูกาลนี้แต่นอกเหนือจากกองกลางตัวรับแล้วนั้นน่าจะมีเพิ่มอีกรายด้วยโรมาโนกล่าวการเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับถือเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับลิเวอร์พูลเนื่องจากพวกเขาต้องเสียผู้เล่นในตำแหน่งนี้ไปหลายคนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทั้งจอร์แดน แฮนเดอร์สัน ฟาบินโญและเจมส์มิลเนอร์ โรมาโนไม่ได้เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจนักเตะคนใดเป็นพิเศษแต่มีรายงานมาว่าพวกเขากำลังจับตามองมาร์ติน ซูบิเมนดี้ มาเนล อูกาเต แอนเดอร์ชอน อารันวาเรล่าแฟนๆลิเวอร์พูลต้องติดตามกันต่อไปแล้วล่ะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราจะสามารถคว้าตัวผู้เล่นในตำแหน่งนักเตะเบอร์หกที่ต้องการได้หรือไม่และจะมีการเสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆเพิ่มเติมหรือไม่นะฮะ ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนถือเป็นข่าวดี ลิเวอร์พูลเล็งหกตัวเลือกมิดฟิลด์ตัวรับเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ ลิเวอร์พูลใกล้ที่จะได้นักเตะใหม่คนแรกของซัมเมอร์นี้หลังจากการกลับจากทัวร์อุ่นเครื่องที่สหรัฐอเมริกาโดยอาร์เน สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ต้องการแก้ปัญหาตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่สร้างความปวดหัวแก่เขาตลอดช่วงปรีซีซั่น ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวกับนักเตะหลายคนที่เล่นในตำแหน่งหมายเลขหกได้ซึ่งมีนักเตะนอกพรีเมียร์ลีกและนักเตะในลีกอื่นๆดังนี้ หนึ่ง มานูเอล อูเกเตกองกลางตัวรุกของเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงเพิ่งย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแต่ตกเป็นข่าวว่าจะย้ายทีมอีกครั้งโดยมีแมนยูเคยให้ความสนใจแต่ตอนนี้ดูเหมือนลิเวอร์พูลจะแซงหน้าไปแล้วเนื่องจากแมนยูได้ถอนตัวออกมาจากดีลนี้ สอง มอร์เทน เฟรนส์ดุปกองกลางดีกรีทีมชาติเดนมาร์กของเจนัวโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในศึกกัลโชเซเรียอิตาลีเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ไปในเดือนกุมภาพันธ์อาจทำให้ค่าตัวแพง สาม อาร์เดชอนกองกลางดีกรีทีมชาติบราซิลของอัตแลนตาช่วยทีมคว้าแชมป์ยูฟายูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วและติดทีมชาติบราซิลไปเล่นในศึกโกปาอเมริกาอีกด้วย สี่ อาลันวาเรรากองกลางดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินาของปอร์โตเพิ่งย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแต่ดันโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมพาทีมคว้าแชมป์โปรตุเกสครับ ห้า โจอี้เฟรสมันกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ของ พี วี ไฮโอเว่นโชว์ฟอร์มโดดเด่นในฤดูกาลที่แล้วช่วยทีมคว้าแชมป์เอเลดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ และสุดท้าย หก โจชัวคิมิดกองกลางตัวเก่าของไบเยิร์นมิวนิกที่เหลือสัญญาอีกแค่หนึ่งปีอาจเป็นการสัญญาที่ยิ่งใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลหากพวกเขาคว้าตัวมาได้ โดยลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็ยังมองหาตัวเลือกที่ดีที่สุดเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในฤดูกาลหน้าอีกด้วยนะครับ มาลุ้นกันนะฮะว่าจะได้ใครในตำแหน่งนักเตะหมายเลขหกของลิเวอร์พูล คนใหม่นะครับจับตาดูให้ดีๆนะฮะ พีวีไฮเฟนสู้ขาดใจหวังปิดเดียวเชฟฟันเดนเบิร์กจากลิเวอร์พูลหลังจากที่โดนลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอจำนวน สิบสอง ล้านปอนด์ในการขอซื้อตัวเชฟฟันเดนเบิร์กไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนโดยพีวีไฮเฟนก็ยังไม่ยอมแพ้ในการคว้าตัวกองหลังรายนี้ไปร่วมทีมให้ได้ โดยตามรายงานล่าสุดนะครับจากเดอะเทเลกราฟมีการเปิดเผยว่าสโมสรพีวีไฮเฟนแชมป์เอลิดิวิซีลีกฮอลแลนด์ซีซั่นที่แล้วยังไม่ยอมแพ้ในการเซ็นกับเชฟฟันเดนเบิร์กกองหลังดาวรุ่งของลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เซนเตอร์แบ็กชาวฮอลแลนด์โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในการไปเล่นแบบยืมตัวที่ไมน์ศูนย์ห้าเมื่อซีซั่นก่อนทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรทั่วยุโรปในตลาดซัมเมอร์นี้พีวีได้ทำการยื่นข้อเสนอไปถึง สิบสอง ล้านปอนด์ให้กับลิเวอร์พูลแล้วพิจารณาเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก็โดนปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากลิเวอร์พูลต้องการค่าตัวฟานเดนเบิร์กเอาไว้ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นอย่างไรก็ตามก็มีการอ้างว่าแชมป์เอลิวิซีลีกของฮอลแลนด์จะยังคงเป็นตัวเต็งในดีลนี้อยู่และยังไม่ยอมแพ้โดยสิ้นเชิงซึ่งเชื่อกันว่าจะมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาใหม่อีกครั้งในเร็วๆนี้แต่ก็มีข่าวย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่องเชฟฟานเดนเบิร์กเองก็ถือว่าเป็นกองหลัง ตัวหลักของอาร์เนอร์สล็อตในการลงเล่นเกมอุ่นเครื่องที่สหรัฐอเมริกาซึ่งลิเวอร์พูลสามารถคว้าชัยชนะได้สามเกมรวดเหนือเรอัลเบติสอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนเชฟฟานเดนเบิร์กได้ลงทุกเกม ฟิลทอมสันเห็นด้วยว่าโมซาลาห์จะกลับมาโหดอีกครั้งหลังได้อาร์เนอ สล็อตมาคุมทีม ตอนนี้อาร์เนอ สล็อตกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลกำลังเตรียมทีมอย่างหนักเพื่อสู้ศึกฤดูกาลใหม่ซึ่งแฟนบอลก็ต้องรอลุ้นกันตัวโก่งสล็อตต้องรับมือกับข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะที่เยอะแยะไปหมดแต่ตอนนี้ยังไม่มีนักเตะใหม่เข้ามาเลยเพราะทีมมีงบไม่เยอะแถมเจ้าของทีม เอฟ เอส จี ก็อยากวางแผนให้รอบคอบที่จะได้ปั้นทีมให้ปังๆภายใต้การคุมทีมของสล็อตถึงแฟนๆหงแดงจะเซ็งไปบ้างทีมยังไม่มีนักเตะใหม่แต่ฟอร์มในช่วงปรีซีซั่นก็ทำให้พอใจได้ว่าลิเวอร์พูลชนะเรอัลเบติสอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในทัวร์อุ่นเครื่องที่อเมริกาส่วนฟิลทอมสันตำนานหงแดงก็ประทับใจฟอร์มการเล่นของโมซาลาห์ในช่วงปรีซีซั่นมากแต่ก็ยังมีเรื่องให้ขบคิดอยู่เหมือนกันโดยเขาบอกว่าซาลาห์ดูคมกริบมากในช่วงปรีซีซั่นแฟนๆลิเวอร์พูลก็ดีใจที่ได้เห็นเขากลับมาโหดอีกครั้งแต่เขาซาลาห์ยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่เลยนะเทนกับฟันไดก็ยังไม่ได้ต่อเหมือนกันทั้งสามคนนี่คือตัวหลักของลิเวอร์พูลทั้งนั้นเราจะปล่อยให้พวกเขาย้ายฟรีๆไม่ได้หรอกตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังปวดหัวกับเรื่องสัญญาของสามคนนี้แหละสล็อตก็คงไม่อยากจะเสียใครไปในตอนนี้เพราะทุกคนสำคัญกับทีมมากถ้าปล่อยไปให้หมดสัญญาแล้วย้ายฟรีๆในปีหน้าทีมเสียหายหนักเหมือนกันทางที่ดีที่สุดคือจับต่อสัญญาชุดใหม่ทั้งสามคนให้เร็วที่สุดแต่ตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่าใครจะต่อสัญญาเลยที่ผ่านมาซาลาห์เป็นตัวทีเด็ดของลิเวอร์พูลในเกมรุกมาหลายซีซั่นแล้วแถมยังแบกทีมไว้คนเดียวบ่อยๆอีกด้วยโดยฟิลทอมสันมองว่าโมซาลาห์จะกลับมาโหดอีกครั้งภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อต ลิเวอร์พูลเล็งคว้าแบ็กซ้ายวูล์ฟแฮมป์ตันถึงลิเวอร์พูลจะยังไม่ได้ซื้อใครใหม่ในช่วงนี้แต่ก็มีข่าวว่าพวกเขาอาจจะเริ่มขยับตัวเร็วๆนี้ ล่าสุดเป็นเดวิดออสตินบอกว่าณตอนนี้หงแดงกำลังอยากได้กองกลางตัวรับที่ไม่ได้เล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่ แต่ดอนฮัตจินสันอดีตนักเตะลิเวอร์พูลแนะนำให้ทีมเก่าของเขาไปหาแบ็กซ้ายคนใหม่มาเสริมทัพเพราะแอนดี้โรเบอร์สันนั้นเจ็บบ่อยเมื่อฤดูกาลที่แล้วดอนฮัตจินสันบอกว่าไรอัน อัตนูรีแบ็กซ้ายดาวรุ่งของวูล์ฟแฮมป์ตันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากดอนฮัตจินสันพูดว่าผมเชียร์ให้ลิเวอร์พูลซื้อไรอัน อัตนูรีมาสองปีแล้วนะถ้าโรเบอร์สันยังเจ็บอยู่อัสนูรีนี่แหละก็จะมาแย่งตำแหน่งได้เลยผมคิดว่าเขาเก่งมากและเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการพวกเขามีกองหลังดีๆเยอะแต่ขาดตัวสำรองวูล์ฟแฮมป์ตันตั้งราคาอัสนูรีเอาไว้ที่ห้าสิบล้านปอนด์ลิเวอร์พูลต้องทุ่มหนักหน่อยถ้าหากอยากจะได้ตัวอัสนูรีโชว์ฝีเท้าในพรีเมียร์ลีกมาแล้วหลายปีถ้าลิเวอร์พูลคว้าตัวมาได้ก็ถือว่าคุ้มโดยมีข่าวว่าอาร์เนอ สล็อตอยากได้เซนเตอร์แบ็กกับปีกใหม่อีกด้วยนอกเหนือจากกองกลางตัวรับต้องรอดูว่าลิเวอร์พูลจะฟังดอนฮัตจิสันหรือเปล่าเราจะซื้ออัตนูรีมาเสริมทัพแบ็กซ้ายหรือไม่ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีคอสตาสซามิกาสเป็นตัวสำรองให้โรเบอร์สันอยู่แล้วคุณคิดว่าลิเวอร์พูลควรทุ่มห้าสิบล้านปอนด์ซื้ออัตนูรีหรือไม่ล่ะครับ เอียนไรท์อดีตดาวยิงตำนานของอาร์เซนอลออกมาเตือนลิเวอร์พูลว่าช่วงปรีซีซั่นอาจจะเป็นกุญแจสำคัญหากต้องกลับมาท้าชิงแชมป์อีกครั้ง อาร์เนอ สล็อตทำผลงานได้ดีในช่วงเดือนแรกๆหลังจากเข้ามาคุมทีมต่อจากเจอร์เก้นคล็อปโดยในช่วงปรีซีซั่นนั้นลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะเรอัลเบติสอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ดาวรุ่งหลายคนได้ลงสนามด้วย เมื่อฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลโอกาสการคว้าถ้วยรางวัลหลายรายการแม้จะอยู่ในตำแหน่งที่ดีก็ตามในลีกพวกเขาเป็นจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาสแต่ฟอร์มตกในช่วงท้ายฤดูกาลซึ่งพวกเขาก็หวังว่าจะลดช่องว่างกับแมนซิตี้และอาร์เซนอลให้ได้อีกครั้งและการเริ่มต้นฤดูกาลที่ดีจะเป็นกุญแจสำคัญในการกดดันสองคู่แข่ง เอียนไรท์กล่าวว่าเมื่อคุณดูระดับของสิ่งที่คุณทำในตอนนี้จำนวนคะแนนที่คุณต้องชนะจริงๆดูวิธีที่เป๊ป กัวเดล่าเตรียมตัวเจอร์เก้นคล็อปเตรียมตัวหรือมิเกลอาร์เตต้าเตรียมตัวในช่วงปรีซีซั่นเพราะระดับที่พวกเขาต้องไปถึงคุณต้องเริ่มต้นฤดูกาลด้วยการชนะแล้วคุณต้องชนะไปเรื่อยๆในช่วงต้นฤดูกาลลิเวอร์พูลต้องเจอกับบททดสอบที่ยากลำบากในเกมเยือนกับอิปสวิชทาวน์ซึ่งแฟนบอลเจ้าบ้านจะสร้างบรรยากาศที่ยากลำบากให้กับเกมอย่างเป็นทางการนัดแรกของสล็อตหลังจากนั้นพวกเขาจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดโดยจะเล่นที่แอนฟิลด์หลังจากนั้นจะเป็นแดงเดือดแมตช์ที่สามพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยจะออกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากนั้นก็จะเปิดบ้านพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์หลังจากนั้นก็จะเปิดบ้านติดต่อกันพบกับบอร์นมัธแล้วหลังจากนั้นก็จะไปเยือนวูฟแฮมตันในช่วงเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายนสล็อตอาจจะเก็บคะแนนได้มากแต่ถ้าทีมของเขาเริ่มต้นได้ดีและช่วงปรีซีซั่นที่ดีก็จะเป็นเหตุผลสำคัญสำหรับเรื่องนี้ นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่เจ็ดสิงหาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ